ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะ ในรอบหลายวันนะคะ วันเลยมาทายสถานที่จักเทือค่ะพี่น้อง มือแรงเข้าเล่นอยู่เดินนี่นะคะ โอ้ย นี่ล่ะ โทรศัพท์มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
บ้านบ้านสาวแย่มากนะครับ ก่อนเดินบริเวณนี้ที่อยู่กลางวัดนี่ครับบ้านน้องแค้นปะนะ
โอ้ มาถึงหลายคนแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ มาถึงหลายคันแล้วรถเรา นี่เล่นอยู่ข้างวัดค่ะพี่น้อง ติดวัดเลย เพราะว่าในวัดบ่มีเดินลงหมอลำค่ะ ถ้าเพิ่นเฮ็ดพิธีอั่นกันเบิ่งหันกับบ่มีฮอดหม้องจอดรถนะคะ ในวัด เข้าเล่นอยู่เดินนี่นะคะ น่าจะเป็นบ้านเพื่อนหรือเปล่า เป็นเดิน เป็นเดินบ้านเพิ่น ค่ะ อะไรแม่ ยังไม่ได้นอนเลยค่ะ แม่ปอมาถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วนะคะ เราจะถ่ายด้วย
แม่ครับ อือ แม่ครับ เอาคือบินเอารถนั่นมาหอดไวแท้
แม่ครับมามาตามทางเนี่ยแหละค่ะ แลนแลนแลนแบบเบาๆค่ะ
<laughs> โอ้ยขนาดแล่นเบาๆด้วยนี่
แลนเบาๆนะคะ ใต้มาม่าบอก
บอจ้า ลูกชายไปโรงเรียนแล้ว นี่เฮามาฮอดหลายคันแล้วค่ะ สนามกว้างอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อแลงอาจจะแคบลงเพราะว่า แม่ค้าแม่ขายพ่อค้าพ่อขายอีกนะคะ เวทีหมอลำอีก เต็มอาญะหนูว่านี่ แต่ตอนนี้ไม่มีใครมา ดูงานดูสถานที่อะไรเลย โอ้ย โทรศัพท์แหม แล่นรถเข้ามาข้างวัดได้เลยนะคะ พอเจอวัดแล้วก็เลี้ยวข้างซอยข้างวัดมาเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะเจอ สถานที่หมอลำแสดงเลยเดินนี่เลย สิพอเดินนี่เลย
ไปวัดกัน
ฮะ
ไปในวัดปะ
หมวกหนู
ไปพาพี่น้องไปเบิ้งในวัด
หมวกหนู
นะ
หมวกหนู
หนวกหู
หมวกหนู
หมวกหนู กระซ้ำแล้วหมวกหนูหนูบ่เอามาใส่นอกเกียร์ไหม
หนูหาบ่เห็นอ้ายคือไปหาเห็น
อยู่ข้างรถอยู่ข้างเบาะ
อยู่ข้างทางใดทางเขาเก็บของบ่
ทางของ
มันมีสองใบอยู่แม่นหรือ
เออสองใบน่ะ
คือเอามาใบเดียว
ของบ่ต้องใส่ดอก
อื้อหน้าหนูก็ขาวเนาะบ่ให้หนูใส่ อันนี้ต้องเป็นครัวแท้ๆเลยต้นไปหาแม่ครัวปะ โอ้แม่นดอกไปแอบกินข้าวครัว <laughs> ทางมาง่ายค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็คือแลนแลนอ้อมวัดมากก็จะมาพ้อเวทีหมอลำเลยนะคะ ก็จะมาพ้อเวทีเลย
เออ
เห็นเต้นนี่ค่ะกว้างอยู่ค่ะ
โอเค ท่านผู้เอวิรศรีปัญญาวาทุกบาททุกสตางค์ค่าบัตรดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่งร้อยบาทเจ้าภาพไม่เอาไปไหนมอบให้วัดวาลามบ้านหนองแคนเจ็ดร้อยเลยโอ้
อ๋อมื้อแลงบัตรหนึ่งร้อยบาทจ้า
ยขอบคุณขอบใจ
บัตรการกุศลนะคะ
สวัสดีจ้า
อันนี้
มามาที่
เขามาในวัดแล้วค่ะพี่น้อง
ไอ อาจารย์กำนัน
อาดบักฮุ่งมาดกแท้
บ้านใหญ่บ้านน้อยนี่ยังมาเด้
ต้นน้อยๆกระดก
อ ไหลมาเทมา ไม่ต้องนี่บ่มีไผที่เสียเจ้าคนดอก อ่า อ่าบุญบุญนี่บ่มีไผบังแก่ มันออกอาแยกออกว่าไรคือไม่ภาคกลาง ทุกคนคือเขากินเขาเขากิน้แล้วเขายิ้ม
ถึงแล วอันนี้สถานที่ในวัดนะคะ พี่น้องขา
มันมาไปยิ้มต้องพวกเขานั่นบ่กิน
โอ้ศาลาคืองามแท้
ถึงมาไว้ปากเสียถิ่น กันไม่ตีนกับโต๊ะก็ไม่
ศาลาไม้สักไหมเนี่ยสวยมากเลย
อ่า อย่ามีเงินหน่อยอย่าค่อยวาสนา ตื่นแต่เต้าได้เรียกหลายแต่ตื่นตายเรียกหน่อยเออมีกันนั่นโอ้ยเจ้าภาพเจ้าตาตา พอยังกำนันเก่ากะถือเป็นพิธีกรประจำวัดบ้านสาวเหนือ อ่าอาบอกซื้อบอกหน้าพร้อม
บุญกฐินบ้านสาวแห นะคะ
ลงท่านหลายเด้อ เออแล้วตัวเด้อดี รถเกี่ยวเขาก็เกี่ยวไป มองมากินมาต้านอุ้ย ไหลมาเทมาเจ้าภาพเจ้าตาตา มัวเจ้ามากินมาต้านแล้วนอนหลับได้เงินหมื่น
แม่แม่ลังมาเฮ็ดบุญค่ะพี่น้อง
บัดพี่น้องนอนตื่นกับพี่น้องได้เงินแสนแสนมือมาได้แก้วเงินเจ้าตัวไหนอย่างนี้ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ยังมีด้วยอายุวันนะสุขภละ อ่าเกิดได้ไงมาเป็นลูกเพิ่งเพียงกตัญญูกตัญที่บิดามารดา
นี่ค่ะวัดมีแค่นี้ค่ะพี่น้อง <laughs> นี่สถานที่วัดนะคะ
ผู้บังเกิดเก่าเลี้ยงมาผ้าไงมากินมาท่าน
บ่มีหม่องลงหมอลำเลยค่ะพี่น้องก็เลยได้เอาไปลงข้างๆนะคะ
ทำดีพ้นที่ความเจ็บใหญ่ความไข่ใหญ่โอ้
เฮ้ยหนาว
แม่หนูทุกวันจะคือบัญญัยหมอนหนึ่งลูกพ่อก็เงินดี ที่ขายเขาขายน้ำกิโลละ
มันมีพิธีอิหยังน้อนี่
ส่วนต่างก็จะได้อีก หนึ่งพันบาทด้วย บัญญัยกำลังไหลมาลังมาเด้อ
โรงทานครับ
อ่า โอ้ยลูกท่านผู้นี้แจ้งไปยังพิธีกรเด้อ ขออนุญาตท่านผู้ใหญ่
โรงทานขนมโตเกียว
อักษร
โอ้
ท่านผู้ใหญ่วิรศรีปัญญา
โรงทานบ่ทันได้เปิดอยู่
ผู้ใหญ่ลูกตาม
แต่เช้าอยู่โรงทานบ่ทันได้เปิด
ร่วมกับพ่อกันหาเงินเขาวัดนี่
หวานเปิดแล้วหวานเปิดแล้ว
จะตาทุกคน
เออ กินแต่หวานแท้
มาต้าแล้ว กุศลอ่าได้เงินแล้วยังแข็งแล้วมาอุทิศส่วนกุศลผู้หาผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วอย่ามากลัวมา
<laughs> หนาวหนาวหนาวค่ะพี่น้อง
เนี่ยพอกันอยู่บ้านนี่เรา
กดลูกเต้าหลอกคอจนหลอกจนแก่
บ้านของแคบ
ลูกเต้าหลอกคอ ยินดี
บ้านของแคบ
กฐินสามัคคี
บ้าน
มาหอมมาสอนมาเพิ่นแล้ว
บ้านหนองแคน บ่แม่นบ้านดอนสุก
ได้ยินได้ข่าวข่าวว่าบุญกฐินกับ
<laughs> มีบ้านดอนสุกบ่ค่ะแม่
ผู้ตายเป็นผีนี้เป็นคนแล้วก็มาหับจักเอาบังเป็นเจ้านี้
อยู่ ทางใดจ้ะ
ลูกเต้าหลอกคอลูกหลานเล่นหลอนเป็น
อืม
อ๋อเป็นหมู่บ้านเดียวกันก็แยก
มนุษย์นาผู้ตายเป็นผี
ก็แยก
อ๋อจ้ะ
นี้เป็นคนแล้ว มารับเอาพลานิสงส์เจ้านี้ขอให้กตัญญู
ก็ได้หาบ่เห็น
อันนี้บ้านหนองแคน
กตเวทีแก่นี้ให้ น้ำคืนมาให้หมู่ นี่จะเลี้ยงนี่แบบกันว่าคุณแม่เพื่อนผู้นี้ค่ะมาบริจาคสมทบต่อยอด คณะกรรมการกำลังลงบัญชีอยู่
โอ้ยอีแม่แม่ต่อแถวแล้วพุ่น
เออเป็นไงนายกเอาเวลาจะโมง อ่าเวลาจะโมง ที่ ไอ้ เจ้าหน้าที่อบต แข่งกันเงาย่ามใดแข่งกันเก่งย่ามใด มันมีเพื่อนเพื่อนเอาเงินมาบริจาคเด้อ เออท่าน นายกธนาคารศรีปัญญา โอ้ยเอาบัญชีมาเด้ออันใดว่างคนนี้ที่อันคือเป็นไหนผู้ซอย
อันนี้โรตี
เอ่อชักชวนพี่น้องมาทำบุญ
ข้างในพุ่นเป็นขนมค่ะพี่น้อง
สร้างน้ำทำบุญ บุญบุญนี่ไม่มีผู้ทำเก่งเป็นว่าผู้ใดทำก็ได้ลูกเต้าเราก็ทำก็ได้เบิดแม่ครัวก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอาหารการกิน โรงครัวก็ อาหารอร่อยอร่อยเจ้าว่าเจ้าภาพใดนี้เนาะ โอ้เอา นี่ท่านประธานสภา อ่า นี่ประธานสภานี่มันมีโอ้ยเสียผู้ใหญ่บ้านโม โอ้กอดใจเกลือเหลืองอุ้ยหุยเลย นี่แค่นั้นแหละขอเงี้ย
ทางนี้อะไรเอ่ย
เงี้
โอ้โรงทานหลายค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเพิ่นกำลังลังมานะคะ
ย อ่าพัฒนาก็เลยไป
เพิ่นกำลังเอามาลงค่ะพี่น้องค่ะ
ลงตานเลย เออ พอเมื่อแล้วก็อยากไปกินโลกท่าน
โอ้อันนี้ลูกชิ้นทอดค่ะพี่น้อง
โลกท่านคนเอามาต้อนรับรับตัวพี่น้อง
โรงทานลูกชิ้นน้ำหวาน
เพิ่นก็เป็นถุงเป็นเครื่องแกงมากินมาทู
สาค
าน โลกท่านก็ถือว่าเพิ่นมา สั่งมาตำมาอยู่ให้กินโอ้
อันนี้โรงทานผัดหมี
ย
่
อ่าเมื่อแม่
โอ้โห
อดีตผู้ชายเก่า ไม่เกิดหัวนางลูกเยี่ยมดี เอา
กองเป็นกองมาแล้วน่าอร่อยมาก
มีเจ้าให้ล่ะอุทิศส่วนกุศลไปหาพระนิพพานขนมแข็ง ลูกเต้าเราก็ ผู้มากุศลไม่พอผู้ เป็นดับดับขันไปแล้ว เมื่อมาจังไดก็โอ
โอ้ อนุโม้ทนาบุญนำนะคะ
ย ขอบุญขอคุณจากพี่จากน้อง
พ่อพ่อแม่แม่
ผู้ใดมีหน่อยมีหลายก็
เฮ็ดบุญเฮ็ดโรงทานนะคะ
บ่มีก็ยกมือใส่หัว เอาของปั้นหนึ่งตากินก็ได้ประโยชน์เด้
อนุโมทนาบุญสาธุบุญได้บุญหลายๆเด้อจ้า
อได้บุญกุศลคือกัน นอกจากนั้นแล้วโอ้ย
มื้อนี้น้องจินมีโอกาสมาถ่ายบรรยากาศ
จักสิวางเลยเนาะ
อยู่วัด อยู่งานให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะมื้อนี้ ทางนี้ขนม
สามคนแล้ว เห็นเขา
เอาพี่น้องคะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ฝากพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องน้องจินลำเพลิน Official ด้วยนะคะ หนูถ่ายคลิปซุมื้อเด้อค่ะพี่น้อง ถ่ายคลิปอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ถ่ายซุมื้อแต่ว่าหนูถ่ายแล้วหนูโหลดบ่ได้เลยนะคะ <laughs> อยู่หลังเวทีคือหนูโหลดบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง หนูเข้าหลังเวทีปุ๊บนะคะหกโมง คือหนูโหลดคลิปไม่ได้เลยจนสว่างนะคะ สาเหตุที่น้องจินปล่อยคลิปช้านะคะ น้องจินมักสิปล่อยประมาณ ตีสี่ตีห้าโมงหนึ่งสองโมงนะคะ ก็เลยบ่ทันหมู่แล้วเพราะว่าลงช้ากว่าหมู่นะคะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องจินลำเพลิน Official ในเด้อจ้า แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า